วันนี้พามาประกอบคอมเครื่องละ ห้าหมื่น บาทนะฮะบอกได้เลยว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สุดอีกเครื่องหนึ่งในงบ ห้าหมื่น แต่ว่าเครื่องนี้ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิก จาก Inno ทรี ดี กับ ไอ ห้าสิบสาม ห้าร้อย ซี พี ยู ก็ลดลงการ์ดจอก็ลดลงแต่ราคาเท่าเดิมมันมีอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยอควาเรียมนี่คือแบบต้องมองมองมุมเสยจะได้เห็นคมๆนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พามาประกอบคอมเครื่องละ ห้าหมื่น บาทนะฮะถ้าฟังจากราคามันก็ปกตินะที่เห็นเรามาถ่ายกันในราคา ห้าหมื่น บาทแต่ว่ารับรองเลยว่าเครื่องนี้ไม่ไม่ธรรมดาทุกเครื่อง <laughs> ถ้าธรรมดาก็คงไม่ได้เอามาถ่ายนะครับ ห้าหมื่น บาทแบบธรรมดาก็มีที่ ห้าหมื่น บาทแล้วไม่ได้เอามาถ่ายก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่า ห้าหมื่น บาทที่จะได้มาถ่ายมันต้องมีความพิเศษมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้จนกว่าท่านจะมาสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเครื่องนี้ นี่นี่ของอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ห้าหมื่น บาทต้องบอกว่าสามารถจัดสเปคได้หลากหลายเนาะในราคา ห้าหมื่น บาทไม่ว่าจะเป็นไปเน้นทาง performance ของเครื่องเป็นหลักแล้วเคสอะไรก็ได้แบบนั้นก็ได้แต่เครื่องนี้ไม่ได้ ไอ เจ็ด ไม่ได้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับแต่ ซี พี ยู ที่ได้เป็น ไอ ห้าสิบสาม ห้าร้อย นะครับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีมากอีกหนึ่งตัวนะครับที่มี core thread เพิ่มขึ้นมาจาก ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย ปกติ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ จะมี สิบ core สิบหก thread แต่ว่า สิบสาม ห้าร้อย จะมี สิบสี่ core ยี่สิบ thread ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะเราเพิ่งถ่ายประกอบคอม ห้าหมื่น เหมือนกัน ห้าหมื่นแปดร้อย หรืออะไรแถวๆนี้แหละแต่ว่าได้ ไอ ห้าสิบสี่ ห้าร้อย กับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับแต่เครื่องนี้ ห้าหมื่น บาทเท่าๆกันแต่ได้ ไอ ห้าสิบสาม ห้าร้อย อ่ะลดลงมาเจนหนึ่งแล้วลดการ์ดจอด้วยนะอ่ะการ์ดจอเมื่อวาน สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ กับ ไอ ห้าสิบสี่ ห้าร้อย แต่ว่าเครื่องนี้ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิก จาก Inno ทรี ดี กับ ไอ ห้าสิบสาม ห้าร้อย ซี พี ยู ก็ลดลงการ์ดจอก็ลดลงแต่ราคาเท่าเดิมมันมีอะไรเพิ่มขึ้น RAM สามสิบสอง กิกนะครับเป็น DDR4 bus สามพันสองร้อย แล้วรู้ไหมเมื่อวานได้แรมอะไรก็ สามสิบสอง กิกแต่ว่าได้ ดี ดี อาร์ ไฟว์ แต่ ดี ดี อาร์ ไฟว์ นั้นน่ะเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ Corsair Vengeance ไม่มี อาร์ จี บี แต่ว่าตัวนี้เป็น สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ KINGSTON FURY BEAST อาร์ จี บี อ่าฟุกเจ้า อาร์ จี บี หรือฟุกเจ้า ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอาไงเอาไงตอบดีๆนะ
อืมเล็กอย่างละ
อ้าวตอบไง
อาร์ จี บี อาร์ จีบี
อาร์จี บี ใช่ไหมเห็นไหม อาร์ จี บี มันส่งผลต่อใจนะฮะไม่รู้ความแรงอะเรามองไม่เห็นแต่ว่า อาร์ จี บี เรามองเห็นเออ
มองปุ๊บแรงเลย
มองปุ๊บแรงเลยนะครับมองปุ๊บเล่นเกมเทพเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแรงไม่แรง อาร์ จี บี ไว้ก่อน เออสำหรับบอร์ดนะครับใช้เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ASUS Prime Wi-Fi นะครับ DDR4 นะฮะจากแบรนด์ ASUS ซึ่งตัวนี้ก็คุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือ Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้นะครับซึ่งหน้าตาก็หล่อเหลานะครับก็จะเห็นใส่อยู่ในไปหลาย ๆ เครื่องของคอมประกอบร้านเรานะครับซึ่งก็จะเป็นบอร์ดที่คุ้มค่าลงตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ storage หน่วยความจำนะหนึ่งเทราไบต์เจ้าเก่าเจ้าเดิมจากแบรนด์ Zotac ความจุหนึ่งเทราไบต์ read speed เจ็ดพันสี่ร้อย write เจ็ดพันนะครับประกันศูนย์ ห้า ปี ก็จะเป็น เอ็ม ดอท ทู ที่เป็นตัวเลือกในเครื่องที่สูงขึ้นมาแบบ สาม สี่ ห้าหมื่นอะไรเงี้ยที่ใส่หนึ่งเทราไบต์ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับอ่าต่อไปเป็นอะไรดี น้ำอ่ามีชุดน้ำเอา power ก่อนอ่ะ power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัท XIGMATEK นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากปกติประกันศูนย์ ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีชุดน้ำอ่าชุดน้ำปิด สาม ตอนนะครับ Liquid Cooling ตัวนี้นะครับ จากแบรนด์ Cooler Master Master Liquid สามหกศูนย์ L Core เอ อาร์ จี บี สีดำนะครับ ระบายความร้อนให้ ไอ ห้าสาม ห้าร้อย จริงๆ ไอ ห้าสาม ห้าร้อย เขามี sink มาให้อยู่แล้วนะ แต่ว่าเครื่องนี้มีใส่ชุดน้ำเพิ่มเติมขึ้นไป แน่นอนมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ยิ่งที่เป็นตัว ไอ ห้าสาม ห้าร้อย เนี่ย core thread มันเยอะเนาะ ประสิทธิภาพการทำงานก็สูงขึ้น ซึ่งถ้า full load ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ก็จะความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ ชุดน้ำตัวนี้รับรองเลยว่าเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ ต่อมานี่ใกล้หมดแล้วนะ นี่แหละของจริงมันอยู่อย่างนี้ ของที่ทำให้เครื่องนี้แพงโดดเด่นที่แพงขึ้นมาเกือบหมื่นจากสเปคที่ควรจะเป็น เออ นะครับ มีอะไรบ้าง เครื่องนี้จริงๆมันไม่ถึง ห้าหมื่นด้วยซ้ำมัน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ นี่คือพัดลมจาก Jonsbo นะครับ เป็น Jonsbo Magic Fan แซด จี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ อาร์ จี บี ทรี in วัน สอง กล่องนะครับ กล่องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ รวมกัน สอง กล่อง เฉพาะพัดลม สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วมันจะใส่เคสอะไรไปไม่ได้นอกจากนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว spoil กระจกเคสกัน นี่เลย นี่คือกระจกเคสของเราที่เราจะประกอบกันในวันนี้ หลายคนอาจจะรู้แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก เคสนี้มีนามว่าอะไรพุก
Jonsbo
Jonsbo นะครับ ที เค อะไร
ที เค ทู
ที เค ทู นะฮะ จากแบรนด์ Jonsbo นะครับ ก็จะเป็นเคสที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่เป็น signature ของแบรนด์เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าที่แบบเห็นแล้วรู้เลยว่ามันคือเคสจากแบรนด์อะไรอะนะครับ ที่มีกระจกที่ดีไซน์ที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับ กับกระจกโค้งไร้รอยต่อทอเต็มผืน เล่นเกมเต็มตื่นกับกระจกเคส Jonsbo นะครับอ่าโคตรเฟี้ยวนะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูเคสมาดูเคส นี่ไอเนี้ยไม่ได้มีมาให้นะครับ อันเนี้ยคือซื้อเพิ่มนี่ไง นี่ ไอ้สองกล่องเนี่ยเอามาใส่เคสเรียบร้อยแล้วช่างมือไวมากนะครับช่างมือไวมากอันนี้คือใส่ให้เรียบร้อยแล้วพัดลมหนึ่งกล่องจะมีสามตัวหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับซึ่งก็จะใส่ถูกติดตั้งไว้ด้านล่างสามตัวด้านข้างสามตัวแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะไว้ใส่ชุดน้ำนะครับเดี๋ยวเปิดด้านบนให้ดูตรงนี้ไม่ต้องใช้น็อตในการเปิดนะครับให้ใช้มือกดแล้วดัน อ่าฟุกเคยเห็นฝาของเคสไหนหนาขนาดนี้มาก่อนไหม <laughs> ปกติมันจะเป็นป้องแป้งป้องแป้งใช่ไหมฟังเสียงฟังเสียง อุ้ยอุ้ยหัวเกือบแตก หัวเกือบแตกดูเนี่ยคืออย่างนี้เลยนี่คือความหนาของฝาเคส Jonsbo นะครับนี่คือแบบเหล็กทั้งดุ้นอ่านี่คือที่มาของความแพงของเคสราคา ห้าพัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทนี่ไม่รวมพัดลมซึ่งพัดลมกับเคสจะอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย โอ้โห บอกเลยว่าถ้า test ไม่ถึงอ่ะไม่มีทางได้ใช้เคสนี้แน่นอนนะครับต้อง test ถึงอะไรคือ test ถึงเต้นอธิบายหน่อย test ถึงคืออะไร ไอ้ test ถึงไม่อะไรหลายคนอาจจะ test ถึงแต่หลายคนเงินไม่ถึง
ไหน test test ดีทำยังไง
ฮะ
คอม test ดีทำยังไง ยื่นมือมา ยื่นมือมา ยื่นมือมา
ไม่รู้ไม่รู้
ยื่นมือมา
ยื่นมือมา
เออแอฟฟุกเอาขึ้นเอาขึ้นเออแอฟฟุกเอาขึ้น เอาแล้วหันหน้าหนีไปดิ แล้วหันหน้าหนีไป
หันหน้าหนีไป
เออจับเออ
นี่
ทำเหมือนจับกล้องอ่ะทำเหมือนจับเออทำเหมือนจับเออถูกต้อง
ทำเหมือนจับกล้อง
ถูก นี่แหละนี่แหละ test ดี เนี่ยเป็น feel นี้
อ๋อนี่คือที่มาที่มาของคำว่า test ดี อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดก็คืออ่าเดี๋ยวอธิบายพัดลมนิดนึงนะฮะหนึ่งกล่องมีสามตัวแต่ว่าพัดลมสามตัวเนี่ยใช้สายเส้นเดียวฟุกรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เอ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
ฟุกเห็นไหมว่าเห็นไหมพัดลมเนี่ยมันไม่มีสายต่อไปเลย เห็นไหมมันมีสายแค่จุดนี้จุดเดียวเพราะว่าพัดลมเขาเนี่ยสามารถต่อกันได้นี่ฟุกเห็นไหมนี่มีตัวต่อสามารถต่อต่อต่อไปอีกได้สุดท้ายจะมาผ่านแค่สายของตัวนี้ตัวเดียวอ่าอย่างนี้เลยเฟี้ยวมากนะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะกลับทางพัดลมหงายขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวด้านล่างเนี่ยเราจะเป็นการเอาอากาศขึ้นมาเข้าเคสเพราะว่าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่กลับทางพัดลมเพื่อเอาอากาศเข้าเคสเนี่ยเคสนี้มันจะไม่มี อากาศเข้าเคสเลยก็คือจะมีแค่อากาศออกซึ่ง flow ของอากาศก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็มีปัญหาอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเราอยากให้มันดีที่สุดแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้ช่างจัดการแก้ไขแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของชุดน้ำนะครับเราก็ชุดน้ำมาใส่ตรงนี้ป๊อบนะครับถัดมาก็จะเป็นพัดลมเนาะนะครับพัดลมก็จะเป็นการเอาอากาศออกนะครับเป่าหม้อน้ำแล้วก็มีส่วนช่วยในการเอาอากาศภายในเคสออกไปด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องนี้จะสวย มากน้อยแค่ไหนนะครับบอกได้เลยว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สุดอีกเครื่องหนึ่งในงบ ห้าหมื่น สุดในที่เนี้ยสุดในเรื่องความสวยนะไม่ได้สุดเรื่องสเปคนะสเปคอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าสุดในเรื่องความสวยความพรีเมียมของตัวเคสของพัดลมของชุดน้ำของที่ใส่เข้าไปแต่ละชิ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะสวยอย่างที่โม้ไว้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูช่างขั้นตอนการประกอบของช่างกันสักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเครื่องนี้เสร็จแล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งไป นี่เครื่องนี้เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้วอีกนิดนึงนี่โอ้โหกว่าจะประกอบเสร็จหมดวัน แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ประกอบเองนะ <laughs> อันนี้มาทำทรงมาทำทรง ทำทรงแบบถอดน็อตแล้วใส่ใหม่ ทำไมเราต้องมาเปิดอะไรเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยว่าเป็นยังไงด้านหน้าที่สวยๆที่จะได้เห็นกันตลอดแต่เดี๋ยวมาให้ดูด้านหลังด้วยกับเครื่องนี้ราคา ห้าหมื่น บาท ดูฝาเขาดิคือแบบว่าหนามากอะดูสิ เนี่ยคือแบบหนาจริง หลายคนถามแล้วจะเอาไปเคาะหัวทำไม นี่ให้ดูความหนาไม่มีเคสที่ไหนที่มันหนาขนาดนี้แล้วจริงที่ฝาแต่ละชิ้นมันจะมีความหนาขนาดนี้สำหรับเคสตู้ปลาต้องบอกว่ามันเป็นเคสที่ไม่ค่อยมีที่เก็บสายที่เราจะเห็นในเคสทรง mid tower ทรง tower ที่แบบจะเรียงสายลงมาตรงๆนะฮะตรงๆๆอย่างเงี้ยหรืออย่างเงี้ยก็คือตู้ปลาสังเกตดูตัวลักษณะตัวโครงเคสเขาจะไม่มีที่ให้เก็บเลยแต่ว่าพื้นที่อ่ะที่จะเก็บสายมีเยอะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบดูเป็นทางสวยๆแต่ว่าก็คือทำให้มันเรียบร้อยได้นะแบบเคสนี้นะครับให้ดูฝาหลังคือเขาจะมีช่อง Airflow ที่ค่อนข้างใหญ่ปกติจะเห็นเป็นรูแบบเล็กๆๆๆใช่ไหมอ่าอันนี้เป็นรูรูแบบว่านิ้วก้อยยัดเข้าไปได้อ่ะอ่ะเรามาใส่คืนนะครับเดี๋ยวปิดฝาตัวนี้ก่อนการใส่ฝาของเคสตัวนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะต่างจากเคสทั่วๆไปนะครับเพราะว่าจะเป็นการขันน็อตสี่ตัวเลยนะ หนึ่งสองปั๊บ พอเปิดมาจะเป็นสี อาร์ จี บี ก่อนไม่ว่าจะปรับสีอะไรไว้นะครับก็จะได้เป็นสีเรนโบว์ก่อนตอนเปิดเครื่องนะครับถ้าเราตั้งสีอะไรไว้เดี๋ยวมันจะพอ Windows เข้าโปรแกรมปุ๊บเดี๋ยวมันจะรันสีที่เราเซตไว้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าอันนี้เขาเซตสีอะไรไว้นะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดูกระจกเขาก่อนเนาะว่าถ้าใส่กระจกแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับจุดเด่นก็คือนี่แหละอยู่ที่ดีไซน์ของ ตัวกระจกเขา อ่านี่ ซึ่งเป็นกระจกที่หนามากนะครับคือเรียกได้ว่าโอกาสแตกนี่ก็ค่อนข้างยากนะถ้าไม่ทำตกจริงๆอ่ะนะครับสำหรับกระจก Jonsbo ตัวนี้นะครับมันหนามากคือ มันหนาแบบไม่รู้อะบอกไม่ถูกอะคือถ้าดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยรู้ความหนาของมันเท่าไหร่อะเนาะแต่ว่ามันดูหนาดูแข็งแรงดูแบบบึกบึน แล้วเป็นกระจกชิ้นเดียวนะครับตามสโลแกนอ่ะเดี๋ยวขอมาดูด้านหน้าหน่อย เนี่ย
สวยมาก
อควาเรียมนี่คือแบบต้องมองมองมุมเสยจะได้เห็นครบๆนะครับแล้วพัดลม Jonsbo เขาก็จะมีแบบว่าไฟแบบว่าด้านข้างเนี่ยที่เป็นเส้นๆอ่ะซึ่งนอกจากสวยจากพัดลมด้านหน้าแล้วก็ยังเห็นด้านข้างที่เป็นเส้นๆนะครับ เส้นๆโค้งๆนะครับรับไปกับตัวขอบพัดลมเคสเนี่ยพัดลมเขาเป็นทรงกลมเฮ้ยพัดลมเขาจริงๆถ้ามองมองหน้าตรงมันเป็นเหลี่ยมนะแต่ถ้ามองมองอย่างนี้เป็นเป็นแบบไม่มีขอบตรงนี้ ห้าหมื่นได้อะไรบ้างแล้วถ้าทุกคนมีเงิน ห้าหมื่น ทุกคนจะประกอบแบบเครื่องนี้ไหมลองคอมเมนต์มาได้นะฮะสำหรับเครื่องนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากลดเคสไปใส่เคสธรรมดาอะอย่างใส่ลดเคสไปใส่แล้วก็ชุดน้ำอาจจะใส่ตัวถูกลงราคามันก็อาจจะไม่ได้ถึง ห้าหมื่น แบบนี้เฮ้ยจริงๆเครื่องนี้มันไม่ถึง ห้าหมื่น นะมันอยู่ขาดอีกห้าร้อยนะฮะมัน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าสมมุติว่าไปใส่เคสอย่างไปใส่ Avenger Z Pro นะครับอย่างชุดน้ำ Cooler Master เนี่ยไปใส่ ไอ ดี Cooling เอฟ เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ อะไรเงี้ยอ่าเป็นชุดน้ำสองตอนโอเคพอราคาก็โหหายไปน่าจะอยู่เราประมาณเกือบเกือบสี่หมื่นแถวแถวสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลดไปเป็นหมื่นเลยนะเอออะไรอย่างนั้นนะครับก็ประมาณนั้นก็เผื่อใครที่ไม่เข้าใจในเรื่องความแตกต่างว่าเฮ้ยทำไมงบ ห้าหมื่น ทำไมมันได้สเปคต่างกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมอันนี้ได้ดีกว่าทำไมอันนี้ได้น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจการตัดสินใจการเลือกของลูกค้าท่านนั้นๆไปนะครับแต่ส่วนตัวชอบแบบไหนส่วนตัวคิดว่าน่าจะเลือกไม่ได้ <laughs> แต่เลือกแบบไหนเลือกเลือกสเปคงั้นพี่เลือกอันนี้แล้วกัน <laughs> อะไรที่อะไรที่ตรงกันข้ามกับเติ้ลดีกว่าเสมอ
เอ้ยใช่
เอ้ย ถูกดิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ถูก
ถูก เอา เอาไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูก
อ่ะอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเครื่องนี้นะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ของคุณมา มาคะอ่ะแสดงว่าเป็นผู้หญิง
ถูก
อ่าถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องมาครับ
ถูก
ถูกนะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ฝากกดติดตาม Bonmecom2 ไว้ด้วยช่องทางด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ คือใครมีอะไรสงสัยข้องใจติดตรงไหนไม่ชอบตรงไหนชอบตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Bonmecom2 ไว้ด้วย วันนี้ลากันไปก่อนกับเครื่องนี้ไม่ถึง ห้าหมื่น <laughs> พูดมา ห้าหมื่น ทั้งคลิป ตอนปิดบอกว่าไม่ถึง ห้าหมื่น ไม่ถึงจริงนะครับ ห้าหมื่น มีทอนกับเครื่องนี้ Bonmecom2 จัดให้ผม
That you play. Come on, come on, you want it. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤 미쳐가 you and I, 너와 나. Come on, come on, you want it. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤 미쳐가 you and I, 너와 나. Come on, come on, you. Come on, come on and come on, come on, I. 오늘 밤 미쳐가 you and I, 너와 나. Come on, come on, you. Come on, come on.